สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 มิถุนายน ปี 68 นะครับ คลิปนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ให้เอฟซีทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ คลิปนี้เป็นหวยซองลับนะครับ มาแล้วนะครับ หวยซองลับที่รอคอยนะครับ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับเนาะ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC นะครับเนาะ หวยซองลับ นี่ก็วันที่ 30 แล้วนะครับ พรุ่งนี้หวยออกครับเนาะ พรุ่งนี้ศึกใหญ่ศึกเงินแสน ที่หลายคนรอคอยนะครับเนาะ มาถึงแล้ว น่าจะหาข้อมูลได้พอสมควรครับเนาะ พรุ่งนี้ขึ้นเวทีครับเนาะ ขอให้สอบผ่านกันทุกคนนะครับ <coughs> แป๊บเดียวสิ้นเดือนครับเนาะ สิ้นเดือนมิถุนายนแล้ว เดือนหน้าก็เดือนกรกฎานะครับเนาะ เที่ยวนี้หวยออกตรงกับวันอังคารนะครับเนาะ วันอังคาร ใครมีแนวทางดีๆ แม่นก็พรุ่งนี้ก็เตรียมจัดเลยนะครับ เตรียมจัดเลย แต่วันนี้ก็ศึกเล็กศึกน้อยเงินพันไปก่อนนะครับเนาะ ตอนนี้หาข้อมูลวันสุดท้ายนะครับ ก็ส่วนคอฮานอยลงให้แล้วนะครับเนาะ คอฮานอยเมื่อเช้าลงไปแล้ว แนวทางฮานอย คอฮานอยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ถ้าใครยังไม่เห็นก็กดตรงรูปคนซ้ายมือด้านล่างนะครับเนาะ ซ้ายมือที่มีรูปบ่าวสารคามนะครับ สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ คลิปนี้เป็นของหวยซองลับนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ ที่หนองประจักษ์นะครับ พาน้องนนท์ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาอาหารนกก่อนเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ นานๆ มองหน้ากันนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ ธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารไปนะครับเนาะ เน้นไปที่แนวทางนะครับ ก่อนอื่นดูผลก่อนนะครับเนาะ ผลงวดที่แล้วของหวยซองลับนะครับ งวดที่แล้วงวดวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา บนนะครับ แยกบนล่างให้ชัดเจนนะครับเนาะ บนเด่น 1 รอง 4 นะ เอ้ย รอง 5 นะครับเนาะ เด่น 1 รอง 5 จับคู่ก็ 51 50 71 นะครับ 51 50 71 สามคู่นะครับเนาะ ก็รัฐบาลไทยออกบน 392 นะครับเนาะ ก็ไม่เข้าครับเนาะ ไม่เข้า อย่างที่บอกนะเนาะ เลขเด่นเลขตั้งหลัก ถ้าผิดก็พังเลยนะครับเนาะ เลขเด่นเลขตั้งหลัก เลขประกบเป็นพระเอกเลยนะครับเนาะ ก็ส่วนล่างนะครับเนาะ ล่าง เสียดายตรงล่างนะครับเนาะ ล่าง เด่น 2 รอง 9 นะครับเนาะ เด่น 2 รอง 9 กอดคอกันขึ้นบนเลยนะครับเนาะ เสียดายมาก เสียดายจัง เสียดายแทนนะครับเนาะ ล่างเด่น 2 รอง 9 จับคู่ให้ 29 19 แล้วก็ 28 นะครับ 29 19 28 3 คู่นะครับเนาะ เน้นให้ 29 เลยนะครับเนาะ แต่เสียดายพี่เขากอดคอขึ้นบนนะครับเนาะ เป็นคู่เน้นเลยนะครับเนาะ เป็นคู่เน้นเลย เน้นล่างแต่ขึ้นบนนะครับเนาะ เสียดายมาก ไม่รู้มีใครติดไว้ไหม ถ้าติดไว้ก็ได้แน่นอนครับเนาะ ตัวเด็ดเลย ที่จริงเลขไม่กี่คู่เนาะ เลขน้อยคู่มาก เลขแยกบนล่างให้ชัดเจน ก็งวดที่แล้วก็ไม่เข้าครับเนาะ ให้ล่างขึ้นบน บนขึ้นล่าง แต่ถ้าใครกันไว้ก็ได้นะว่าใครกันไว้ แต่ส่วนใหญ่ดูแล้วไม่น่าจะกันครับเนาะ ไม่น่าจะกัน แต่เจ้าตัวเองอาจจะนะครับเนาะ ตัวเองอาจจะ ก็วันนี้ให้มาแล้วนะครับเนาะ หวยซองลับ ก็ใครสะดวกจดไว้นะครับ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับหวยซองลับ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับเนาะ ให้แนวทางดีๆ แม่นๆ มาแบ่งปันนะครับ วันนี้ เลขสวยครับเนาะ เลขสวย เลขที่ออกบ่อยด้วยนะครับเนาะ เลขสวยมาก งวดนี้บนนะครับ บน เด่น 7 รอง 5 นะครับ เด่น 7 รอง 5 ไม่รู้ถูกใจใครไหม จับคู่ให้ครับเนาะ สี่คู่ครับเนาะ 72 52 73 53 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ บนนะครับ เด่น 7 รอง 5 จับคู่ให้ 72 52 73 53 นะครับ สี่คู่ เน้นไปที่ 72 52 เลยครับเนาะ ชุดเน้นนะครับเนาะ 72 52 เลย 73 53 เป็นชุดกันนะครับ 73 53 เป็นชุดกัน ชุดรองครับเนาะ ชุดรองชุดกันประมาณนี้ ก็บนนะครับ มีสามตัวให้สองชุดนะครับเนาะ คือ 072 052 นะครับ 072 052 สองชุดนะครับเนาะ ชุดสามตัว ก็เลขสวยครับเนาะ 72 73 เป็นเลขที่ออกบ่อยนะครับเนาะ ก่อนหน้าโน้นนะครับเนาะ แต่ปีนี้ยังไม่ทันออกนะครับเนาะ จุดนี้มาที่ล่างนะครับ มาที่ล่าง ล่างมีให้สี่คู่เหมือนกันครับเนาะ เด่น 1 รอง 6 นะครับ ล่างเด่น 1 รอง 6 จับคู่ให้สี่คู่ครับเนาะ คือ 71 51 86 56 นะครับ 71 51 86 56 นะครับ 4 คู่นะล่างแยกบนล่างให้ชัดเจนนะครับ 4 คู่นี้นะครับเนาะให้เน้นไปที่ 71 51 71 51 เป็นตัวเน้นนะครับ 86 กับ 56 เป็นตัวกันนะครับเนาะเป็นตัวรองครับเนาะเป็นตัวรองตัวกัน ประมาณนี้นะครับเนาะ หวยซองลับ ก็ครบถ้วนครับเนาะหวยซองลับทั้งชุดบนชุดล่างนะครับ แม่นมากครับเนาะ เลข หวยซองลับสังเกตที่เลขเด่นนะครับเนาะเลขเด่นเลขวิ่งครับเนาะแม่นนะครับแม่น ที่ผ่านมาจับคู่เข้าถ้าผิดเลขเด่นก็ยังทำงานครับเนาะไม่ได้ทิ้งขาดนะครับอย่างงวดที่แล้วก็ 92 ล่างก็ ตีขึ้นบนงวดนี้ไม่น่าพลาดครับงวดนี้ ไม่น่าพลาดส่วนตัวชอบนะครับเนาะ ชอบ บนนี่เลขที่ออกบ่อยด้วยครับเนาะ72 73 52 53หลัก7แต่ก่อนออกดีมากครับเนาะหลัก7แต่ปีนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับเนาะยังไม่เท่าไหร่ ประมาณนี้ครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินครับเนาะวันนี้ปลดล็อกให้ได้ครับเนาะปลดล็อกให้ได้ ปีนี้ครึ่งปีจะจบไปครับเนาะ ครึ่งปีจะจบไปแล้ว เดือนหน้าก็เป็นค่อนปีแล้วครับเนาะ ยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินมาเป็นปีก็วันนี้ปลดล็อกให้ได้ครับเนาะปลดล็อกให้ได้ จะถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันครับเนาะซื้อจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ ทำเองได้หรือว่าเลขฝันเลขธูปเลขเทียนเลขนั่งเอาอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ ขอให้ถูกเป็นพอนะครับเนาะไม่จำเป็นต้องถูกกับใครกับ ช่องบ่าวสารคามก็ได้นะครับเนาะขอให้ถูกเป็นพอประมาณนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ